สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 9 สิงหาคม 2567 ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมพาไปดูสภาวะตลาดเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ตัวเลขทางฝั่งสหรัฐจะออกมาดีขึ้นนะฮะอย่างตัวเลขInitial Job Claim นะครับหรือว่าจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเนี่ยจะออกมาที่ 233K ซึ่งดีกว่าครั้งก่อนแล้วก็คาดการณ์ด้วยนะครับ แสดงให้เห็นถึงตลาดแรงงานของสหรัฐเนี่ยที่มันแข็งแกร่งนะครับเมื่อวานนี้ตอนออกมาเลยก็ทำให้ตัว US ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นๆนะครับราคาทองคำก็ปรับตัวร่วงลงเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็มีการขยับปรับตัวขึ้นไปทำ new high ในรอบสัปดาห์นะครับเนื่องจากว่านักลงทุนเองนะครับมองว่าเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยถึง 0.50% เลยในการประชุมครั้งถัดไปนะครับช่วงเดือนกันยายนนะแต่อันนี้ผมเปิดให้ดูนะครับจะเป็นช่วงวันที่ 17-18 กันยายนนะครับซึ่ง นักลงทุนเองเนี่ยมองว่าตัวเลขเศรษฐกิจมันออกมาดีแบบนี้เนี่ยประกอบกับตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะมีส่วนนะทำให้เฟดได้ตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้เสียทีนะครับหลังจากที่ค้างอัตราดอกเบี้ยระดับสูงมาอย่างยาวนานและเศรษฐกิจก็เดินไปได้อย่างช้านะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะเพราะว่าปัจจัยนี้เนี่ยมันทำให้ US ดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงนะครับแล้วก็ตัว Major Currency อื่นๆที่ cross อยู่เนี่ยก็อาจจะแข็งค่าขึ้นได้นะครับรวมถึงราคาทองคำด้วยนะส่วนในวันนี้นะครับข่าวตามตารางไม่มีอะไรมากนักนะครับจะมีก็แค่ตัว CPI ของเยอรมนีนะครับก็คาดการเอาไว้ว่าจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับตัวนี้อาจจะส่งผลกับยูโรเล็กน้อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะวันนี้ถึงจะไม่มี ข่าวสารนะครับแต่เราเองยังคงต้องระมัดระวังความผันผวนในการเทรดอยู่นะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะครับสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะมีโอกาสที่ราคานั้นจะเทขายหรือว่าขยับปรับตัวพุ่งสูงขึ้นได้นะครับโดยที่ถ้าเกิดว่าเรายังคงค้างออเดอร์อยู่นะครับเสาร์อาทิตย์นี้อาจจะพักผ่อนกันไม่เพียงพอนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ขออนุญาตให้การวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับเริ่มต้นที่ทองคำไว้ก่อนเลยนะครับราคาทองคำนะฮะหลังจากที่ปรับตัวทำ new high ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ตอนนี้นะครับราคาหลุดกรอบ triangle ขึ้นไปต้องดูว่าราคาเนี่ยจะลงมา test แนวรับหรือเปล่านะถ้าเกิดว่า test เนี่ยก็จะมีแนวโน้มให้เราหาจังหวะ buy ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า buy เลยความถามคือผมว่ามันค่อนข้างที่จะเสี่ยงเลยนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันอยู่ในโซนoverbought หมดแล้วนะครับทั้ง time frame H1 ลงได้ลงไปเรื่อยๆเลยนะครับอาจจะโดนเทขายได้ อีกหนึ่งสวิงนะครับดังนั้น 2,400 นะครับ 2400.75 เนี่ยอันนี้ขออนุญาตให้เป็นแนวรับแรกนะครับถ้าเกิดว่าราคาปรับตัวลงมามีสัญญาณกลับตัวนะครับมีโอกาสที่จะทำการ buy ขึ้นไปได้นะครับแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยปรับตัวทะลุนะครับ 2,300 379 ลงมาเนี่ยก็อันตรายสำหรับหน้า buy เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปทดสอบแนวรับที่ 2,340 ได้สำหรับราคาทองคำนะครับส่วนอีกต้านหนึ่งนะถ้าเกิดว่า 2400 เอาอยู่หรือว่าขึ้นไปเลยนะครับตั้งแต่เช้านี้เนี่ย 2450 นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวต้านอีกหนึ่ง supply zone ที่น่าสนใจนะครับอันนี้เป็นราคาทองคำนะส่วน US ดอลลาร์นะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดกราฟใหญ่อยู่นะครับเราจะเห็นว่ากราฟ week ตอนนี้เนี่ยราคาฟอร์มตัวอยู่ในกรอบของ triangle นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ได้ลงมาแตะนะครับกรอบ T ไดที่ 3 แล้วนะครับบริเวณนี้ นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าราคาจะดีดกลับขึ้นไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับยังไงก็ต้องดูอีกทีว่าจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านข้างบนได้หรือเปล่าสำหรับ US Index นะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้หลุดลงไปได้เลยนะครับ week นี้ปิดเต็มแท่งสีแดงสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่จะปรับตัวร่วงต่อได้นะครับส่วนตลาดหุ้นสหรัฐนะครับดัชนีดาวโจนส์แล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยหลุดตัว supply zone นะครับหลุดแนวรับลงมาเนี่ยในลักษณะของ double top นะครับแล้วก็กำลังขึ้นไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเราอาจจะหาจังหวะ follow sell ได้นะครับโดยที่รอให้ราคาเนี่ยขึ้นไปทดสอบกรอบ supply ที่ทำเอาไว้ก่อนบริเวณ 39,800 นะครับถ้าเกิดว่าเราตีฟิโบนัชชีไว้ด้วยเนี่ยจะอยู่ที่ฟิโบนัชชีประมาณ 50% retracement พอดีนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะวิ่งเป็นสัดส่วน1ต่อ1นะครับแนวรับหรือว่าเป้าหมายขาลงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 37,200 นั่นเอง สำหรับดัชนีดาวโจนส์นะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่ราคาน้ำมันนะครับผมขออนุญาตเลือกเป็น ตัว BRENT แล้วกันนะครับภาพรวม Time Frame Day นะครับยังคงวิ่งอยู่ในกรอบ Triangle หรือสามเหลี่ยมนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าเรา zoom in เข้าไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าหลุด trend line เส้นสีดำที่ตีเอาไว้ได้นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 85 ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าปรับตัวร่วงต่ำกว่า 73 แล้วก็มีโอกาสที่จะลงไปได้อีกเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถือว่าหลุดกรอบ Triangle ที่กำลังฟอร์มตัวมาแล้วนะครับดังนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีออเดอร์นะครับแนะนำให้ลองรอดูก่อนนะครับอาจจะเทรดในช่วงกลางคืนน่าจะปลอดภัยกว่านั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้ข่าวสารมีเพียงเท่านี้นะครับยังไงอย่าลืมเคลียร์ position กันด้วยวันนี้วันศุกร์แล้วขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ